เอาสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็มานะครับ ฉีดยาฮอร์โมนครับผมวันนี้ก็ใช้โดรนตัวเล็ก วิธีการติดตั้งครับผม นี่ ขันปีกครับ ขันใบพัดนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งใบพัดครับผม ส่วนข้างบนนั้นก็เป็นอุปกรณ์ครับ มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็ถังน้ำนะครับ นี่ครับมีถังสำหรับผสมยานะครับ เจ้าอื่นจะผสมข้างบนแต่เจ้านี้จะเป็นใช้ แบตเตอรี่ครับ ในการลำเลียงน้ำยาลงใส่โดรนนะครับ อันนี้ผู้ผสมนะครับ ตัวนี้จะได้สองระบบนะครับ เป็น หัวเจ็ต กับ ตัวปีกนี่ครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ถ้าเราจะใช้หัวเจ็ตก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมขอใช้เป็น ปีกยาวครับผม นะครับ นี่ครับ ก็เช็คใบพัด ตัวนี้เป็นตัวโดรนอ่ายี่สิบห้าลิตรนะครับเป็นโดรนตัวเล็กนะครับ บินได้ไกลสามกิโล ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับกล้อง นะครับ มีกล้องด้านหน้านะครับอันนี้เป็นระบบใบพัดนะครับ นี่ความแรงอยู่ที่ตรงนี้ครับ อันนี้ที่ใส่แบตนะครับ นี่ปลั๊ก จะเป็นลักษณะอย่างนี้ วันนี้บินสิบไร่ครับ เช้านี้บินสิบไร่ครับผม นี่อุปกรณ์ บนรถครับ อันนี้ครับก่อนที่เราจะออกนะครับเราต้องเช็คระบบ หัวเจ็ตนะครับว่ายาออกดีไหมนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ นี่ครับเราต้องเช็คระบบปีกของเรานะครับ นี่ถือว่าโอเค ทีนี้เราก็เติมยาเข้าไปครับ แต่เรา เจ้าอื่นจะใช้ระบบ เติมยาด้านบนนะครับ แต่เจ้านี้เป็น ระบบแบตเตอรี่ครับ นี่ระบบมอเตอร์นะครับ นี่ครับ นี่ครับสำหรับมอเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับ เราก็เสียบขั้ว บวกขั้วลบนะครับกับแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับ นี่จะเป็นระบบมอเตอร์ นี่ครับใช้ระบบมอเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ใช้ระบบมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ในการปั่นน้ำ นี่ครับ ผลิตขึ้นมาเองครับ นี่ลำเลียงน้ำไปอย่างนี้ครับ พร้อมที่จะออกครับ นี่ครับ พร้อมจะออกครับผม ความแรงครับ ไปแล้วครับ ยาวๆครับผม ไปแล้วครับ เราไม่ต้องมาดูไกลนะครับ เราดูระบบรีโมทครับผม นี่เลยนะครับ ทุกอย่างมันจะเตือนอยู่ที่รีโมทนะครับ เอานี่ครับ กลับมาแล้วครับผม หลังจากบินไปไกลครับ กลับมาแล้วครับ สุดหัวมุมแล้ว นี่เลยนี่เลย ยาวๆครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ กลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับผม อย่าไปอย่าไป